สวัสดีครับ Moto Moment ครับผมวันนี้เราอยู่ด้วยกันที่ริมหาดแถวแถวระหว่างชะอำกับหัวหินนะครับ แล้วก็สองคันนี้ที่อยู่กับเรานะครับ ฝั่งนี้ของผมเป็น New อ่า Triumph Tiger เก้าร้อย Rally Pro ส่วนคันนี้ New Triumph Tiger เก้าร้อย GT Pro ทั้ง สอง คันนี้นะครับ เพิ่งมาเปิดตัวในมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา หลังจากที่ Triumph เนี่ยได้ launch ตัว Triumph Tiger เก้าร้อย ออกมาเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับ นับเป็นคริสต์ศักราชนะ ก็ผ่านไป สาม ปีได้ สาม ปีที่ผ่านมา Triumph ได้เก็บข้อมูลแล้วก็นำไปปรับปรุงรถทั้งสองคันเพิ่มเติม จนมีหลาย ๆ สิ่งที่เปลี่ยนไป จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัว minor change ไหม ก็ใช่ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ถ้าเปลี่ยนอีกทีก็น่าจะเป็น model change แล้วล่ะ กับทั้งสองคันนี้สิ่งที่เหมือนกันนะครับ ก็คือเขาให้เครื่องยนต์ สาม สูบของ Triumph ครับที่เป็น signature ของ Triumph เนี่ยพละกำลัง ร้อยแปด แรงม้านะครับ เดี๋ยวก่อนนี้ผมขออนุญาตเปิดดูสเปคนะครับ เพราะว่ารายรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ไม่อยากที่จะพลาดนะ เดี๋ยวขึ้นเป็นตัวหนังสือมันจะเสีย feeling แทน อ่ะ เป็นเครื่องยนต์นะครับ แคมคู่ หนึ่ง สูบมี สี่ วาล์วนะครับ ดังนั้น สาม สูบรวมกันก็ได้เท่ากับ สิบสอง วาล์วนะครับ แปดร้อยแปดสิบแปด ซีซี นะครับ กำลังอัด สิบสาม ต่อ หนึ่ง นะ สิบสาม ต่อ ศูนย์ ต่อ หนึ่ง แล้วก็แรงม้าที่ ร้อยแปด แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบนะครับ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ เก้าสิบ นิวตันเมตรที่ หกพันแปดร้อยห้าสิบ รอบ ดังนั้นรถคันนี้ค่อนข้างจะให้น้ำหนัก ทั้งสองอย่างค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แรงบิดไม่ได้ถึงกับมหาศาล ส่วนแรงม้าก็ไม่ได้ถึงกับมหาศาลนะครับ แต่รอบเครื่องที่ใช้ได้ แรงม้าไม่ได้ลากกันไปถึงหมื่นนะฮะ ส่วนแรงบิดก็ไม่ได้ลากกันไปถึง แปดเก้าพัน ดังนั้นเป็นรถที่ใช้งานในอัตราเร่งค่อนข้างจะครอบคลุม ซึ่งเป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์สามสูบของ Triumph อยู่แล้ว ให้ความนุ่มนวล ให้ความสะดวกสบาย แล้วก็มีอัตราเร่งที่ smooth แล้วก็ต่อเนื่อง นี่เป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ทั้งสองคันนี้มีจุดแตกต่างกัน เราจะเห็นเลยนะครับ ตัว Rally Pro เขาจะมาในภาพลักษณ์ของล้อซี่ลวดนะ แล้วก็มีโช้คอัพที่มีช่วงยุบเยอะกว่า ส่วน จี ที เนี่ยก็จะมาในภาพลักษณ์ของล้ออลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็ล้อหน้าเขาก็จะเล็กกว่านะ ล้อหน้าก็จะเป็นล้อ สิบเก้า นิ้วนะครับ ส่วน จี ที อ่า Rally Pro เนี่ยจะให้มาเป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ทั้งสองคันถูกออกแบบในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าวันนี้ในโจทย์การทดสอบที่เราไปเนี่ย แต่ละ station เนี่ยทั้งสองคันก็เข้าไปด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ผ่านไปได้แบบสบายๆ ผมก็ลองใช้ทั้งตัว จี ที เข้าไปในทาง dirt ลองใช้ทั้งตัว Rally เข้าไปในทาง dirt ก็พอจะจับ feeling ความแตกต่างใน โจทย์ของการทดสอบระดับประมาณว่า user ทั่วไปเราก็จะขี่กันประมาณนี้ ไม่ได้ขี่กันแบบ hard enduro hardcore มากนะ เราทดสอบกันประมาณว่าเพื่อนๆควรจะใช้ประมาณนี้แหละ ความเร็วประมาณนี้แหละ ไม่ได้ลอง power slide อะไรกันนะครับ แต่ว่าลองใช้ครบกันทุกโหมด อันนี้คือสิ่งที่เราลองกันทั้งสองคันนะครับ จุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับก็คือ riding mode นะครับ ตัวนี้ให้ riding mode มาฝั่งนี้ก็มีทั้ง road rain sport off road Road Rain Sport Off Road เหมือนกันในตัว จี ที แต่ Rally เขาต่างกันตรงที่ว่าเขามี Off Road Pro เข้ามาด้วย ดังนั้นระดับของ เอ บี เอส ของ Traction เนี่ยเขาจะแตกต่างออกไปนะครับ ก็สำหรับสายที่ขี่โหดอะขี่โหดก็ไปตัว Off Road Pro เลยนะ ดังนั้นทั้งสองคันนี้สามารถที่จะปิด เอ บี เอส ได้ปิด เอ บี เอส หลังได้นะครับ ระดับของ Traction ต่างๆ สามารถไป custom ที่โหมด Rider ได้นะครับลืมตะกี้ลืมพูดไปก็คือมีโหมด Rider Rider ก็คือเราสามารถที่จะ custom เลือกเอาได้ว่าเราต้องการอะไรในเลเวลไหนเบรก เอ บี เอส เลเวลไหน Traction level ไหนนะ นั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันของทั้งตัว จี ที แล้วก็ตัว Rally ต่อไปนี้เราจะพูดสั้นๆว่า จี ที กับ Rally นะครับ ตัว Rally ทางขวาของผมก่อน ตัว Rally เนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนสูงของเขาเนี่ยเทียบกันค่อนข้างเยอะ นี่คือเหตุผลที่เราเอามาจอดเทียบกันให้ดูเรื่องส่วนสูง ทั้งความสูงของช่วงล่าง ความสูง ground clearance แล้วก็ความสูงของเบาะมีมิติที่มันต่างกันหมดเลยนะครับ แล้วก็แม้แต่การยศาสตร์ ergonomic เขาก็ต่างกัน เพราะว่าตัวแฮนด์ของตัว Rally เนี่ยเขาจะเยื้องเข้ามาหาตัวอีกประมาณสัก สิบห้ามิลลิเมตร สิบห้ามิลลิเมตรมากหรือน้อยก็คือ หนึ่งจุดห้า เซนเลยนะ ไม่ได้น้อยนะครับ มันทำให้ความรู้สึกสะดวกสบายเนี่ยมันแตกต่างกันชัดเจนในการ แล้วก็มันเป็นเรื่องของ grip ในการควบคุมรถด้วยนะ ทั้งสองคันนี้นะครับ เรามาพูดกันถึง Rally ก่อนละกัน Rally เนี่ยเราเห็นเลยนะครับเขาให้ล้อซี่ลวดมาแบบนี้แล้วเป็นล้อซี่ลวดแบบ tubeless ไม่มียางในนะครับ เพราะว่าตัวปลายซี่ลวดด้านนอกเนี่ยเขาจะแทงมาที่ตัวขอบขอบกระทะนะครับ ดังนั้นเขาไม่ต้องใช้ยางใน แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมี ที พี เอ็ม มีตัววัดแรงดันลมยางติดมาที่หน้าจอด้วยนะ ตัวนี้ให้เป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เพราะให้มิติไปในเรื่องของการลุยที่ไหนได้สามารถที่จะได้ที่หนักหน่วงกว่าตัว จี ที Pro แต่ตัวนี้ให้ล้อมาที่ สิบเก้า นิ้วนะครับ มิติการลุยมาจะแตกต่างกันเล็กน้อย ล้อหน้าของตัว Rally นะครับ ให้ยาง Bridgestone Battlax เอ เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด ล้อหน้ายางหน้าของคันนี้นะครับ ให้เป็น Metzeler Tourance นะครับ ข้างหน้ามีขนาดที่แตกต่างกัน ข้างหน้านี้หน้ากว้างร้อย อันนี้หน้ากว้าง เก้าสิบ นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ขี่ adventure จะเข้าใจว่าทำไมคันนี้ถึงหน้ากว้างน้อยกว่า กิน track น้อยกว่า จับหินน้อยกว่านะครับ มันไปได้เร็วกว่าในทางแบบนั้น ยิ่งกว้าง ยิ่งสัมผัสเยอะ ยิ่งรับอาการต่างๆ เยอะนั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องของความแตกต่างในวัตถุประสงค์การออกแบบของทั้งสองคัน สิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนก็คือ อย่างแรกเลยโช้คอัพหน้านะครับ เป็นเป็น telescopic หัวกลับทั้งคู่ upside down ทั้งคู่ แต่ฝั่ง จี ที เป็น Marzocchi นะครับ ฝั่งนี้เป็น Showa ระยะยุบของคันนี้เนี่ยให้มาที่ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าระยะยุบของ จี ที เนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตร ต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันถึง โอ้โห หกสิบมิลลิเมตร เยอะนะครับ หกสิบมิลลิเมตร หกเซน คิดเป็นมิลลิเมตรอาจจะงง คิดเป็นเซน หกเซน ไม่ได้น้อยนะ อันนี้คือสัดส่วนที่เขาสามารถรองรับเลเวลของการรับแรงกระแทกต่างๆ ได้แตกต่างกัน แล้วก็ทางร่องทางอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะต้องใช้ความสูงเยอะ ช่วงช่วงยุบของรถก็มีผลอย่างชัดเจนแน่นอน อีกอันหนึ่งที่มันแตกต่างกัน อันนี้จะต้องชั่งใจนะ จะต้องชั่งใจ เอาเป็นว่าถ้าเป็นสายทางดำมีคนซ้อนติดปี๊บนะครับ อยากจะพาคนซ้อนเที่ยวติดปี๊บสามใบนะครับ ตัวนี้โช้คอัพหลังของเขาเนี่ยก็เป็น Marzocchi เหมือนกัน ช่วงยุบของโช้คอัพหลังตัวนี้มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตร แต่ความพิเศษก็คือการปรับ preload นะครับอ๋อลืมไปโช้คอัพหน้าทั้งคู่ปรับ preload ได้นะครับ แต่โช้คอัพหลังทั้งคู่ปรับ preload ได้เหมือนกัน แต่โช้คอัพหลังของตัว จี ที เนี่ยปรับแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ก็คือมีตัวมอเตอร์สำหรับปรับ preload แล้วสามารถจะปรับได้ที่หน้าจอของตัวนี้เลย สามารถที่จะเลือกได้ว่าขับคนเดียว หรือมีผู้โดยสาร หรือขับคนเดียวแล้วมีสัมภาระมีกล่องด้านข้างสองใบ หรือขับคนเดียวแล้วมีผู้โดยสารแล้วก็มีกล่องด้านข้างด้วย เลือก preload ได้ถึงสี่แบบให้เหมาะกับการใช้งานนะดังนั้นมี preload ที่ดีเนี่ยช่วงล่างของรถเนี่ยมันก็จะให้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น แต่ว่าโช้คอัพหลังของ Showa ตัวนี้เนี่ยช่วงยุบข้างหลังมีให้ถึง สองร้อยสามสิบมิลลิเมตรแต่ยังเป็นการปรับแบบไฮดรอลิกอยู่ก็คือไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ เขาจะต้องปรับที่ปุ่มตรงนี้นี่ตรงนี้จะมีให้บิดลูกบิดอยู่นะครับ มาถึงเรื่องเบรกกันมั่งเบรกนะครับ ทั้งคู่ให้ Brembo Stylema ก็คือให้ตัวท็อปตัวดีมาเลย จานเบรกหน้าขนาด สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเข้ากัน แล้วก็เป็น floating disc เหมือนกัน จานเบรกหลังขนาด สองร้อยห้าสิบห้า ให้คาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยวมา ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งสองคันมี เอ บี เอส เหมือนกัน แล้วก็สามารถมีโหมดที่จะเลือกปรับเลเวลของ เอ บี เอส หรือปิด เอ บี เอส ได้ ทีนี้มาจนถึงหน้าจอแสดงผลมั่ง อีกจุดที่สำคัญเลยในการเปลี่ยนแปลงที่ผมบอกว่าเป็น minor change ก็คือเขาเปลี่ยนหน้าจอให้ ตัวนี้ให้ ที เอฟ ที Color มาขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ My Triumph สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ทั้ง Android แล้วก็ Apple นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยพูดง่ายๆมันคือหน้าจอของ Tiger หนึ่งพันสองร้อย ยกมาใส่ตัว เก้าร้อย เห็นไหมครับว่ามันคุ้มแค่ไหน มาพร้อมกับข้างๆหน้าจอเนี่ยสามารถที่จะมีตัวชาร์จที่เป็นพอร์ตชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี Type C มาให้เลย ไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์เสียบแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่จะเป็นอะแดปเตอร์แล้วเป็นอะแดปเตอร์อันเล็กแบบมาตรฐานยุโรป คราวนี้ไม่ต้องใช้มีตัว Type C มาให้แล้วนะครับ ดังนั้นความสะดวกสบายเพิ่มขึ้น แล้วหน้าจอต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ในการปรับเนี่ยพูดง่ายๆครับ ยกของ Tiger หนึ่งพันสองร้อย มา ทุกอย่างหน้าจอใหญ่แสดงผลชัดแต่ การออกแบบของการแสดงผลของเขาเนี่ยจะเน้นแสดงข้อมูลที่สำคัญนะครับ จะไม่มีข้อมูลยิบย่อยอะไรเต็มหน้าจอ เพราะมันจะดูลายตา เขาเน้นข้อมูลที่สำคัญอยากดูอะไรเยอะกดเข้าไปดูอีกทีได้นะครับ นี่คือการออกแบบหน้าจอของอ่า Triumph Tiger เก้าร้อย ซึ่งใช้หน้าจอของตัว หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ระบบของ My Triumph เข้ามาช่วยนั่นเองนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับแฮนด์แฮนด์ของตัวนี้แฮนด์ของ Rally เขามีการเยื้องเข้าหาตัวแล้วก็ เยื้องเข้าหาตัวอีก สิบห้า มิลนะครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยแก้ defect จุดหนึ่งที่เป็น defect เล็กๆ เขาบอกว่าช่วงหนึ่งของความเร็วของ Tiger เก้าร้อย เนี่ย มันจะมีอาการ vibration ส่งมาที่แฮนด์ค่อนข้างจะเยอะจนอาจจะรู้สึกว่ารำคาญบางคน อันนี้แล้วแต่บางคนนะ บางคนแบบขี่รถที่สั่นกว่านี้มาเยอะก็เลยไม่รู้สึกอะไรนะครับ เขาแก้ด้วยการใส่บูชยูรีเทนเพิ่มเข้ามาให้ที่ตัวประกับนะครับ เพื่อดูดซับแรงสั่นสะเทือนเข้าให้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาถึงเบาะนะครับถังน้ำมันก่อน ถังน้ำมันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของถังน้ำมันเล็กน้อย แล้วก็มีกาดถังน้ำมันให้ตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนแบบกึ่งพลาสติกกึ่งยางผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะครับ เบาะมีการปรับให้แคบลงนิดนึงนะครับ แต่ว่านั่งสบายขึ้น เดินทางไกลดีขึ้น วันนี้เดินทางทดสอบในระยะร้อยกว่ากิโลเมตรเกือบสองร้อยโลเนี่ยบอกเลยว่าไม่รู้สึกเรื่องเบาะมันเป็นภาระอะไรแต่อย่างใด คือลืมไปเลยมันนั่งสบายจนลืมไปเลยนั่นเองนะครับ ทั้งสองคันให้โหมดอะไรต่างๆมาเยอะและรวมไปถึง Cruise Control มาด้วยนะครับ อยู่ที่ประกับซ้ายมือนะ แล้วก็มี Heat Grip มาให้ มี Heat Seat มาให้ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังมีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ด้วยนะ สามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์ได้ในช่องเก็บของใต้เบาะหลังคนซ้อนนั่นเองนะฮะ อีกจุดหนึ่งที่ Triumph ใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาให้นะครับ ก็คือเพิ่มไฟ Marker Light มาให้ Marker Light นะครับ ไม่ใช่อ่า Daytime Running Light นะ Daytime Running Light เขาจะมีอยู่แล้วตรงนี้นะครับ แต่ว่า Marker Light เนี่ยเขาจะเปิดไฟเลี้ยวคู่หน้าไว้ตลอดเวลา เหมือนเป็นไฟหรี่เพิ่มให้นะครับ เพื่อให้คนที่ขับสวนเรามาเนี่ยสังเกตเราได้ชัดเจนขึ้นนอกจาก Daytime Running Light ตัวนี้นะครับ แต่จะไม่ติดข้างหลังนะ เพราะถ้าติดข้างหลังเดี๋ยวข้างหลังงงว่าคุณจะเลี้ยวซ้ายหรือคุณจะเลี้ยวขวาตรงนี้กลายเป็นว่าจากที่เพิ่มความปลอดภัยกลายเป็นไปลดความปลอดภัยลงไปอีกนะ อ่ะแต่ว่าถ้าเปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็จะทำงานปกติเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิด hazard light ได้ที่ประกับด้านขวาใช้นิ้วชี้กดได้เลยนะครับประกับด้านซ้ายเปิดอะไรได้บ้างนะครับอย่างที่บอกมี cruise control นะครับมีไฟเลี้ยวไฟต่ำไฟสูงมี diff ไฟได้นะครับแล้วก็มีเปิด ไฟ สปอตไลท์เพิ่มส่องเพิ่มเพิ่มตรงนี้ได้นะครับเพิ่มความสว่างของแสงในเวลาเดินทางกลางคืนทั้งคู่ทั้งสองคันมีอุปกรณ์ shifter มาให้เป็นมาตรฐานนะครับอันนี้คือประมาณนี้สำหรับที่สองคันนี้มันแตกต่างกันลองขี่แล้วในระยะทางประมาณหนึ่ง feeling ให้ทั้งคู่เป็นยังไงให้บอกเลยว่าถ้าคุณใช้ทางดำเป็นหลักนะครับเลือกตัว จี ที Pro ได้เลยความสูงเบาะของ จี ที Pro นะครับสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้ High Low ได้นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่คือต่ำลงไปก็คือแปดร้อยยี่สิบมิลสูงขึ้นมาอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบมิลนะครับแต่ว่าตัวแรลลี่เนี่ยสูงกว่าแน่นอน อ่า low ของแรลลี่อยู่ที่แปดร้อยหกสิบมิล high ของแรลลี่อยู่ที่แปดร้อยแปดสิบมิลอันนี้ขึ้นอยู่กับ ความสูงและก็ช่วงขาของแต่ละคนบางคนตัวสูงนะแต่ช่วงขาไม่เยอะนะครับบางคนตัวไม่ได้สูงมากแต่ช่วงขายาวก็มีแล้วก็นอกจากช่วงขาเนี่ยอยู่ที่ชิ้นส่วน <laughs> ต้นขาด้วยครับบางคนขายาวนะครับแต่อย่างผมเนี่ยตรงนี้ไขมันเยอะมันก็ทำให้ ตรงนี้มันลดลงไป inseam ตรงนี้มันลดลงไปเพราะว่ามันมีกล้ามเนื้อมันมีไขมันมาเบียดพูดง่ายๆถ้าคุณสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนขึ้นไปแล้วก็อยากได้ความหล่อเท่ในสไตล์แรลลี่นะครับคือสูงใหญ่ยาวแต่ในสไตล์แรลลี่นะครับ เลือกตัวแรลลี่ได้ครับโปรโมชั่นตอนนี้ ที่เป็นช่วงมอเตอร์โชว์ผมว่าเขาน่าจะต่อหลังมอเตอร์โชว์ไปอีกนะครับโปรโมชั่นคือในราคานี้ของ จี ที Pro ผมขึ้นตัวเลขให้ดูนะครับ แล้วก็ในราคานี้ของ Rally Pro นะครับ ให้ปี๊บอลูมิเนียมสามใบไปด้วยเลย แถมไปเลยตอนเปิดตัวเก้าร้อยเมื่อสามปีที่แล้วไม่ได้แถมปี๊บนะ อันนี้ราคาไม่ต่างจากเดิม มีเพิ่มเติมเข้ามาเยอะแยะเออลืมไป shifter ให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน Assist Assist Shifter ให้เนี่ยให้มาทั้งคู่นะครับ แถมมาให้เลยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มบางรุ่นคุณต้องไปซื้อเพิ่มนะแต่ตัวนี้แถมมาให้เลยแล้วก็ถ้าคุณจะเดินทางให้ปี๊บสามใบมาเลยปี๊บสามใบแบรนด์ยุโรปแบรนด์ไอแบรนด์อังกฤษอย่างเงี้ย สามใบนี่ผมว่า มีห้าหกหมื่นเลยนะ โดยรวมแล้วทั้งสองคันเนี่ยมีการปรับปรุงอย่าง ดีขึ้นและก็เบาลงนะครับนี่เป็น หลักใหญ่ของหลายๆแบรนด์ที่ทำอยู่ตอนนี้เลย Triumph ก็ทำอย่างนั้นเช่นกันโดยเฉพาะเครื่องยนต์เนี่ยมีประสิทธิภาพในเรื่องของพละกำลังเพิ่มขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเครื่องยนต์ตัวเดิมมีการปรับปรุงมีการ fine-tune มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆให้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็ลดมลภาวะลงไปได้ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ลดมลภาวะแรงขึ้นประหยัดขึ้นแล้วปล่อยมลภาวะน้อยลงนี่คือประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ของ Tiger เก้าร้อย ตัวใหม่นะครับ อัตราการบริโภคเชื้อเพลิงนะครับเขาเคลมว่าอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตร เพื่อนๆลองดูแล้วกัน สี่จุดเจ็ด ลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตร อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ความเร็วประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ถังน้ำมันถังหนึ่งของเขาเนี่ยความจุ ยี่สิบ ลิตร เพื่อนๆก็คูณไปแล้วกัน ยี่สิบ ลิตร สมมติว่าวิ่งอ่ะให้ ยี่สิบเอ็ด กิโลลิตรนะครับ สิบ ลิตรวิ่งได้ สองร้อยสิบ กิโล ยี่สิบ ลิตรวิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบ กิโล สี่ร้อยยี่สิบ กิโล กรุงเทพ กำแพงเพชร ได้สบายนะครับ อ่า อันนี้ก็คือความสะดวกสบายที่ Triumph Tiger เก้าร้อย เขาให้มานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมีการดูแลรักษาคอร์สบำรุงรักษาที่สะดวกสบายต่อผู้ใช้มากขึ้นนะครับ ก็คือการเข้าบำรุงรักษาระยะเนี่ยอยู่ที่หมื่นกิโลหรือ สิบสอง เดือน อันนี้คือระยะแรกนะทำให้ไม่ต้องเข้าบ่อยนะครับ บางคันเนี่ยพันโลเข้าที สี่พันโลเข้าที แปดพันโลเข้าที อันนี้คุณไปเข้าที่หมื่นกิโลเลยนะ หรือว่า หนึ่ง ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเดี๋ยวศูนย์เขาจะโทรตามคุณเอง อีกจุดหนึ่งที่ New Triumph Tiger เก้าร้อย เขามีการปรับปรุงมานะครับ ก็คือเรื่องของการระบายความร้อนออกจากหม้อน้ำนะครับ เขามีการปรับปรุงครีบกับช่องระบายความร้อนตรงนี้ ปกติแล้วเนี่ยรุ่นเดิมเนี่ยเมื่อจอดนะครับ ลมร้อนเนี่ยมันจะมาโดนหน้าขาโดนตัวหน่อย อันนี้เขามีการออกแบบครีบให้ลมร้อนเนี่ยมันออกไปไม่โดนหน้าขาไม่โดนตัว ดังนั้นขับขี่ได้สบายขึ้นนะครับ ไม่เจอความร้อนจากเครื่องยนต์ แล้วสิ่งที่เราเจอนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูมีภาพ insert เข้ามานะครับ ทั้งสองคันนี้เวลาถ้าจะต้องยืนขับขี่ในทาง dirt นะครับ การ knee grip การหนีบถังน้ำมัน การ control รถทำได้ ผมเรียกว่าหมดจดแล้วก็สมเป็น Triumph Tiger นะครับ สมเป็นแบรนด์ iconic จากอังกฤษนะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองรถ demo ที่ dealer ต่างๆ ทั่วประเทศของ Triumph นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับ รีวิวฉบับอารอบสื่อมวลชน แล้วหลังจากนี้ไว้มีโอกาสนะครับ เราจะมายืมทั้ง สอง คันนี้ เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะเอาตัว จี ที Pro ไป หรือว่าจะเอา Rally Pro ไปนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเอา จี ที Pro ไปมากกว่า เพราะว่า น่าจะเอาคนซ้อนไปด้วยนะ ใส่ของเที่ยว สาม ใบดูนะครับ วันนี้ Moto Moment ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ